ดอกซายวากลึกทาละตนิญาอิเนเมเลซอสกีละปวดาก็อเดเนปะนาหูญอนึละมอ
และพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะในตอนนี้ เชื่อว่าทุกคนก็ได้รับฟังมาแล้วบ้างนะคะ
ดอตนิญาอิเนเมวดาตาเฮดอดืพือเซนอทอเกลปะ
และในวันนี้ก็เป็นการ ระลึกถึงนะคะ
นอตาดืพือเซนอทอเกลปะบาคาดอตาเกลอเรโดลนาริยปตามัวปู
ให้ เป็นการระลึกให้เราคิดถึงสิ่งที่ สำคัญในชีวิตของเรา
เนาะยกเตละอยู่มอเนาะตราเมื่อแต่กเตละปากยอกละ
เดี๋ยวอาจารย์จะพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ตัวข้าพเจ้าจะพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ก็วันนี้นะครับอยากจะมารื้อฟื้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราทั้งหลาย รู้ดีอยู่แล้ว
ตนิยาอีเนาะปะแคมาพุสินรอกิภาษาเลตาเกเลปะเสญาลีเนาะ
สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เป็นมรดกกับพวกเราทั้งหลาย
ตาตมีแล้วก็ซายว่าฮินี่ฮิซาบวานี่
คือชีวิตนิรันดร์
เมราตามูอทัวอยู่นี่หรอ
เป็นมรดกที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับพวกเราทุกคน
เมตานิสาแล้วก็ซายว่ากเตกตอนในปวดแล้วปวดกุนงาเดียวก็หรอ
เป็นของทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์
เมปวดกูกาเดอัตตาเลสุกินาเกกไซสุครี
แต่วันนี้นะครับอยากจะกลับมารื้อฟื้นนะครับให้พวกเรามีโอกาสได้รู้ว่า
ภาษารอตนิญาอีปกเฮมาพุสินรอเกภาษาเลปกสิญาอ๋
กว่าที่พวกเราทั้งหลายจะได้รับมรดกที่เป็นชีวิตนิรันดร์นี้
ดอปกตะคลเลปกดุนนี่บ้า อยู่อาตานิสาวอีนี่
พระเจ้านะครับพระเจ้าต้องทำอะไรเพื่อเราบ้าง
กษายวนี่กบ้ามาตาเสพาลปวดดิเล
และพวกเรา ต้องทำอะไรบ้าง
ดอปเวสิกบกบ้ามาตามนุเล
พวกเราเคยคิดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ปชกโมตาเกตะขไขบลอสิกว่า
เคยคิดไหมที่เราได้รับชีวิตนิรันดร์เนี่ยโอ้โหพระเจ้าทำอะไรให้เราบ้าง
ปชกโมสิกว่านอปกดุนนี่บาตามวทัวอยู่นี่กษายวบ้ามาตามนุเลปวเล
แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
ดอปเวมอปเวปกบ้ามาตามนุเล
วันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
ตนิญาอีปกเฮมาโลสกุนี่หรอ
เราอธิษฐานด้วยกันครับ
ปกเฮบาทุกภาสกุเนาะ
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีโอกาสได้ฟังพระวจนะของพระองค์ร่วมกันขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ที่จะกล่าวพระวจนะของพระองค์และขอพระวิญญาณของพระองค์จะสถิตอยู่กับพี่น้องที่จะเข้าใจพระวจนะของพระองค์เหล่านี้แล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนพี่น้องครับ กว่าที่พวกเรานะครับจะได้รับชีวิตนิรันดร์เนี่ย พระเจ้าต้องทำอะไรบ้าง
ดบเวเซเนาะตะคลปกดเนบาตามัวทูโยเดบาเนกซายวบามาตามหนึ่งเลปกเล
วันนี้ผมมีสไลด์เป็นภาษากะเหรี่ยงเท่านั้นนะครับ
ดอตนิญาอีเนาะเยกเตกตออุเทปวกญอกลอนี่ลอ
ขออภัย เนาะ ชีวิตนิรันดร์นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นมรดกที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับมนุษย์ในโลกนี้
ตามูทูโยเนเนาะลิซอสิเตวดาเนาะเมรักไซยวกเตกตอนนี้ว่าเขาโพสิพักว่าเดนี่ลอ
และพระองค์นะครับ จะให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์
ดอกไซยวนี่เนาะกเมปเลคอค่ะเลกไซสุครินี่ลอเนาะ
พระคัมภีร์บอกว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรจะได้รับชีวิตนิรันดร์
ดอกไซยวตาบาสานี่เนาะไม่ว่าดาว่ากูกะเดลตุล พกควานี่กตุนี่มาตามูทูอยู่นี่ลอ
พวกเราทุกคนพบพระเยซูคริสต์แล้วใช่ไหม
ปเวกุนกะเดนี่ปทิเนกไซสุคริเลีย
เราพบแล้วใช่ไหมครับ
ปทิเลีย
พบแล้ว
ทีลีเนาะ
ยิ้ม <laughs> พบแล้วนะครับ
ทีลีเนาะ
โอเคนะครับเรามาดูนะครับกว่าที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์พระเจ้าต้องทำอะไรบ้างและเราต้องทำอะไรบ้าง
คือเลปกดเนบาตามวทูโยบานี่เนาะกษายบามาမနုလဲเนาะปะแคกว่าสกู
เรามาดูนะครับว่าพระเจ้าต้องทำอะไรบ้างเพื่อเรา
กษายบามาမနုလဲလေပကောလဲเนาะ
หนึ่งเลยครับ
เตนี่เนาะ
พระเจ้านะครับต้องเสียสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
กษายนี่บาเฮลอพควาแท้ตะกาอุน
พระเจ้าเสียสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อพวกเราทุกคนจะได้ชีวิตนิรันดร์
กษายบาเฮลอพควาแท้ตะกาอุดีสบเวดากูกะเดนี่กโดนี่บาตามัวทัวโย
พระเจ้าเสียสละเพื่อพวกเราทุกคน
กษายเฮลอสะลบเวดากุนงะเดกอ
พวกเราล่ะครับถ้าพระเจ้าขอการเสียสละ เพื่อพระองค์พวกเราจะให้ได้แค่ไหนไหวแค่ไหน
ปเวมอกษายว่าเมคีเลปกบะเฮลอตาเลกษายว่าโอตมิมิเนปกเฮเนเทเล
ถ้าเราต้องให้ลูกเราสักคนหนึ่งกับพระเจ้า ให้ไหวไหมพี่จิจิ พี่จิยังไม่มีลูก <laughs> นะครับ
တော့ကစားရွာမေခေပဖို့တကလေဟိလောဆုကစားရွာအိုနေပဟိကဲစစ်ကွာ
เนาะ หลายคนก็ให้ไหวนะครับเอาคนที่ดื้อที่สุดเนี่ยไป นะ
တော့ပွာအားကနေကဟိဝဒသေနေလောမဟိတော့ပွာလအနာကိကတနေ
ไอคนดีๆนี่ผมขอเก็บไว้ก่อน
တော့ပွာ လ အကေတဖာနေယကပါကချို
<laughs> เนาะ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
မေစစ်ကွာ
เนาะพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บอกพระเจ้าให้พระบุตรองค์เดียว เนาะเพื่อพวกเราทุกคน
ဒေါ်လီဆစီတေဝဒနော်ကဆာယွာဟီလောအပုခွာထဲတကဝလောပဝဒကွာခုပိုကွာနီလော
พี่น้องคิดว่าพระเจ้ารักพี่น้องขนาดไหน
ဒဘဝဲရှိကမိုလကဆာယွာနီအပွားထဲလေ
รักมากไหม
เอปวดโดสิกว่า
มากเนาะ
อโดเนาะ
กว่าที่เราจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับพระเจ้าต้องเสียสละพระบุตรของพระองค์
ดิสปกเนบาตามัวทัวอยู่นี่กษายบะเฮลวดาพควาเทตกาวนี่ลอ
นะครับนี่คือข้อพระคัมภีร์เนาะ แล้วพระเยซูคริสต์ต้องทำอะไรบ้างพระบุตรของพระองค์ต้องทำอะไรบ้างเพื่อพวกเรา
ดอกกษายสุครีกษายวพควาบะมัมนึงตมีเลลปวดากูอเดโก
หนึ่งเลยนะครับพี่น้องพระเยซูคริสต์ต้องเสียสละนะครับความเป็นพระบุตรของพระเจ้าบนสวรรค์นะครับลงมาอยู่กับมนุษย์
ดอเตอร์นี่เนาะกษายสุครีเนาะกษาดาเวบาปาเตกุยอลอละเลมุโคดอเฮลวดาเลฮอกคุคลนี่เนาะ
ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่2ข้อ7นะครับบอกเรา
ดอแพ้ฟิลิปปีสดุขีอชพนุยนี่แต่บาปวาเล
พระองค์ทรงสละพระองค์เองนะครับเพื่อรับสภาพทาส
กษายสุครีกษาดาเวญโกยอลอละดอโดเนบากือลอนี่ลอเนาะ
พระองค์ทรงกำเนิดมากำเนิดเป็นมนุษย์
กษายสุครีนกษาดาเวเฮอุเพลทอดีโซปะฮกปัวโต
และอยู่ในสภาพของมนุษย์
ดออุดาเลปะฮกโพอเกียวนี่ลอ
พี่น้องคิดว่าจะมีพระเจ้าองค์ไหนไหมครับที่อยากจะมาเป็นมนุษย์
ดอปเวชุกุโมตบลอสกว่าเนาะกษาชุเลตกะเลกเฮอุเพลทอเกทอปะฮกโพดีโซปะ
ในโลกนี้มีพระเจ้าเยอะแยะมากมาย
แล้วฮกุคลดอตเบญาอีเนาะโอดอกษาอะอากาเนาะ
แต่พี่น้องคิดว่าจะมีพระเจ้าองค์ไหนที่อยากจะมาเป็นมนุษย์เหมือนพวกเรา
ดอปดาปชุกุโมเสกว่าเนาะเมปกษาชุเลตกะเลละแค่แก ว่ากุพดีสุปว่า
จะลดตัวเองจากการเป็นพระเจ้านะครับเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วมาเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความบาปเนี่ย
กะเทลอเกอลอละเล กษาอลอละดอแฮแกทอปว่าปตะเดบะผู้ว่ากุพดีสุปว่า
มาอยู่กับมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย
เฮโอดอปว่าดิสุปว่ากุพโต
ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนทำอย่างนั้น
ตโอดอกษานอตกะบะละกมาดีนี่
แต่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำเช่นนั้น
บาซาดอกษาเยซูคริสต์มาเวดีนี่ลอ
เนาะ ต่อไปครับ
สุญญาตตอนนี้
พระเยซูคริสต์ต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับกว่าที่พวกเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์เนี่ย
ดอ ดิโซปกเดมาตามัวตุโยเนกษาเยซูคริสต์นอกษาดาเวบาสเกดอตามันเซพาเลเนาะ
พระเยซูคริสต์ต้องเผชิญกับความกลัวความกดดัน มากมายนะครับ
กษาเยซูคริสต์บาสเกดอตาปลีตาผืดอตาซอสนีออโดมา
พระคัมภีร์บอกว่าในสวนเกสเสมเน
กษายกลึงทาสิบปวาเลเกตเสมนาอักโรเน
พระเยซูคริสต์ทุกข์ใจมาก
กษาเยซูคริสต์อัส บาตูราโดมา
ที่พระองค์จะต้องไปตายบนไม้กางเขนเนี่ย
เลิกใส่สุขินอกซาดาเวบ้านเลซีเลเซพระสุญญาโล
พระเยซูคริสต์เป็นทุกข์
ใส่สุขีอาสาบาตูรา
พระเยซูคริสต์กลัว
ใส่สุขีอาสาปลีดา
พระเยซูคริสต์ไม่อยากจะเผชิญ
ดอกใส่สุขีนอกซาดาเวแต่เอดอตเกเวบา
พระเยซูคริสต์ยังบอกพระเจ้านะถ้าถ้วยนี้เลื่อนไปได้ขอให้เลื่อนผ่านพ้นไป
กษัตริย์สุขินอกซาดาเวแต่บ้านนี้ปากซายวะ ลอกคอดเบอีมีเลปุกุยาเมเซดอลมอเลปุกุยาเก
แต่ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
บาซาดอตากุมินเดลเกทอนี้มอมีตาปากซายวะซา
พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ ทุกข์ใจนะครับหนักใจจนเหงื่อเนี่ยออกมาเป็นเลือด
ดับเวเซเนาะลิซอสิเตวดาดอกไซสุคริเนอาซาบาตูราตืดอตาปิตาพุสิพาเนาะตืดาเลอากเปเดราลอวลตาสุเนลอเนาะ
ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าเหงื่อออกเป็นเลือดได้ไหม
ดับเวเมอดสิญาเลปกเปเนลอดีตาสุเน
พี่น้องไปถามอาจารย์แจนได้
ดับเวเลสิกว่าสรามุเจนเสเนาะ
เนาะ คนคนหนึ่งเนี่ยเหงื่อออกเป็นเลือดได้เนี่ยคือทางการแพทย์นี่เขาว่ายังไงเนาะ
ดอปวกยอดกันเนาะอากเปลอตุเลอเกทอสุเนเลิกสิตราสิพาตาชิเนมาซาดิเลนี่เป็นเลสิกว่าเสเนาะ
พระเยซูคริสต์ถูกบีบคั้นมาก
ใช้สุคริบาชอตาชอตเนียโดมา
แต่พระเยซูคริสต์ก็ยังตัดสินใจนะครับที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ
บาซักไซสุครินักสดาเวสเตลอตาเลวกมาเลปวกไซวาตาบาสา
เพื่อพวกเราทุกคนจะได้รับชีวิตนิรันดร์
ดิโซปเวดากุนงาเดเนกดุเนบาตามวทัวโย
พวกเราเคยถูก หนักๆเหมือนพระเยซูไหม
ปเวดาเมบตุบาตุบลอเซกอบาตาชอตเนบสาดิสกไซสุคริเน
เราทุกข์ใจเราหนักใจจนเหงื่อเราออกมาเป็นเลือดเคยไหมครับไม่เคยเนาะ
ภาษาบาตาตุบาดอกภาษาเคอเซพะดอกเมปตุบาเซกอเนาะ
ไม่เคยใช่ไหมครับ เราไม่เคย
ตอนนี้ตุบาดิเนบาเนาะ
แต่พระเยซูคริสต์ต้องเผชิญเพื่อพวกเราทุกคน
ภาษากไซสุขินอกซาดาเวบาสเกเวดอบาทิเวเลปเวดากุนอเดอวนี่ลอ
พระเยซูคริสต์ต้องเจออะไรอีก
กไซสุคริบาสเกดอตามนุดิเลเนาะ
เพื่อนของพระเยซูคริสต์ ทิ้งพระเยซู
กไซสุคริอติสโกเซพาปาเตกุยเวอนี่ลอ
สาวกของพระเยซูคริสต์ทรยศพระองค์
ดอกไซสุคริอเปลเซพาทอดากไซสุคริ
ขายพระองค์
ชาลอกกไซสุคริ
กว่าที่พวกเราจะได้ชีวิตนิรันดร์พี่น้อง
ดิโซบุกเดมาตามัวทุยง
พระเยซูคริสต์เมื่อถูกจับ
กไซสุคริบาตาพอ
สาวกนะครับพระคัมภีร์หลายตอนบอกว่าสาวกหนีหนี
ดอลิซอซีอาต่อแต่เวลาเลออัปเลบอเซพาเคกุย
และสาวกคนหนึ่งนะครับที่พวกเรารู้ดีชื่อยูดาสทรยศพระเยซูคริสต์
ดออัปเลตกาดิปสิญญาอตุเนสยุดาเวสเมกไซสุคริดอชาลกุยกไซสุคริ
เขาขายพระเยซูคริสต์ด้วยเงินเท่าไหร่ครับ
อเวชาลกุยกไซสุคริเลเจเชอาเลเนาะ
เท่าไหร่นะ30 เหรียญโอ้โห สาวกพระเยซูคริสต์เห็นค่าพระเยซูคริสต์แค่30 เหรียญ
ดอชาลกุยกไซสุคริเพอเซชีเรียนเนาะ
ถ้าพวกเราเป็นพระเยซูพวกเราจะรู้สึกไงบ้าง
ปเมแกกไซสุคริเนปกมาสาดิเลเนาะ
เพื่อนเราขายเราไป30 เหรียญ
ปสกอปฏิสกอเทพาชาลกุยปะเทเจอาเซชี
พระเยซูคริสต์น่าจะเสียใจน่าดูใช่ไหม
กไซสุคริอาสากบาโด
พี่แอนนาจะเสียใจไหมถ้าเพื่อนรักขายเราแค่30 บาท
พี่แอนนาเกิดตาบาโดเสกอเนาะเลนสกอชาลกินาเพเซชีปะ
ถ้าเราเป็นพระเยซูเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ปเมแกกไซสุคริป สากมาสาดิเลเนาะ
ต่อไปครับพี่น้องพระเยซูคริสต์ต้องเจอกับ การพูดการดูหมิ่นการถูกกล่าวร้าย
กไซสุคริบาตากโตดุด้วยดอซีเอซีซอเนาะ
พระเยซูคริสต์นะครับถูกใส่ร้าย
กไซสุคริบากตากโตซีเอซีซอ
เขาเยาะเย้ยพระเยซูคริสต์
ว่าดุด้วยกไซสุคริ
เขาตบหน้าพระเยซูคริสต์
ว่าเด็กไซสุคริแม่
เขาถุยน้ำลายใส่หน้าพระเยซูคริสต์
ทุบเวดอกไซสุคริแม่
พวกเราทนไหวไหม
ปเวประตูเสเนเสกว่า
นอชาทนไหวไหม
เมื่อชานตู้เนเสกว่า
เขาแดนอชาหนึ่งทีนอชาแดกันไปสองที ใช่ไหม
เมื่อชาแม่ที่แดก็ได้อีกที
ถ้าเขาตบหน้าพวกเราสักหนึ่งทีพวกเราอยากจะตบคืนสัก10 ทีเนาะถูกไหม
ว่าไม่แดบแม่ที่เนี่ยไปแอดแดก็ได้อีกที่ชียาเนาะ
แต่พระเยซูคริสต์ยอมทนนะครับ
ภาษาไซสุคริดอกซาราเวเอาไว้ตู้ไว้ได้นี่หรอเนาะ
เพื่อ พวกเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้า
ดีโซปกดุเนบาตามัวทุโยเลเฮลกซายู
พระคัมภีร์บอกว่า ท่านถูกดูหมิ่นและถูกทอดทิ้ง
กษายวักลึกทาสิบปวะอเวบาตา จีเอซีซอดอบาตากเวติเกอ
เป็นคนที่รับความเจ็บปวด
ดอไม่ปวะเล ฮีเนตา ตูบาสิพา
และคุ้นเคยกับความทุกข์ยาก
ดออเว ยอนนึดอตา โกตาวอสิพา
และเป็นดั่งผู้ซึ่งคนทั้งหลายหันหน้าหนี
ดอปวาสิพาเน เคปุกุยเกอนี่หรอ
ท่านถูกดูหมิ่น
อเวบาตา စီအော
และเราไม่ได้นับถือท่านเลย
ดอปต ป่าอ๋อเลตานอตมีบ้าเนาะ
พระเยซูคริสต์ถูกดูหมิ่น
กษัตริย์สุคริบาตากวัตลอ
เนาะไม่มีคนนับถือ
ดอปาตยุยปาเกลบา
โอ้โหพี่น้องเจ็บปวดไหม
ตบวยเดปตุบาชาสิกว่าเนาะ
กว่าที่พวกเราจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับพี่น้องพระเยซูคริสต์ต้องเจออะไร
ဒီစဘဒိုနေဘာတာမူတူယနေကဆိုင်စုခရီနောက်ဆဒါဝဲဘာတီတကတမနုလဲ
พระเยซูคริสต์ ต้องถูกอะไรครับพระคัมภีร์บอกพระเยซูคริสต์ต้องถูกเฆี่ยนตี
ကဆိုင်စုခရီဘာတာပလေအော
เนาะ ผิวหนังพระองค์เนื้อหนังพระองค์นะครับบาดเจ็บ
ဒေါ်အဖိအညာစစ်ဖာနေနော်ဘာတာဝဲကလေး
เนาะถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นภาพของพระเยซูคริสต์
ပမေကွာလေလဆစီဘူတော့ပကတိကဆိုင်စုခရီ
พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ถูกแทงเพราะการทรยศของพวกเรา
လဆစီတေဝဒနော်ကဆိုင်စုခရီဘာတာဆေအောမီလပဝဒပတာထောဒါအော
พระเยซูคริสต์ต้องบอบช้ำเพราะความบาปผิดของพวกเรา
ကဆိုင်စုခရီဘာတာ ဖိအညာဘာချာမီလပတာဒေဘာကို
การตีสอนที่ควรจะตกบนเรานั้นตกแก่พระเยซูคริสต์
တာတာတာဘာတော့စစ်ဖာနေနော်ဟဲလောလပလိုနေဘာကလက်ဆိုင်စုခရီလို
และท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษาพี่น้อง
ဒေါ်တာလအဝဲဘာတာတော့နေဒီစပဝဲဒါစစ်ဖာနေပကဒနေဘာတာယာဘလာကီနေလော
ที่เราเห็นพระเยซูคริสต์ในหนังนะครับที่พระเยซูคริสต์ถูกตีถูกเฆี่ยนถูกตีเนี่ยเพื่อเราจะได้รับการรักษาให้หายดี
ဒီပတိဘာဆိုင်စုခရီအခွေနော်လဘာတာတော့စစ်ဖာနေနော် ဒီဆိုပဝဲဒါကုနောတဲ့နေပကဒနေဘာတာကုဆာယာဘလာကီနေလော
พระเยซูคริสต์ถูกตีด้วยแส้กี่เส้นถูกตีกี่ครั้งถ้าพี่น้องอยากจะรู้รายละเอียดนะครับที่อาจารย์จิตอาจารย์เจนมี
ဒေါက ဆိုင်စုခရီဘာတာပလေအော်လနော်ပလေပွဲကေလေနေပဲတော့တင်ညာနေပလေတိကွာလသရဒိုချီတော့တရမှုချန်တဲ့နေလော
เนาะ พี่น้องเพื่อพวกเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์เนี่ยพระเยซูคริสต์ทนนะครับทนเพื่อเรา
တဘွဲတဲ့ဒီစပုတ်ဒိုနေဘာတာမူတိုယနေကဆိုင်စုခရီနောကစဒါဝဲဘာတူဒါလပဝနေလော
พระเยซูคริสต์นะครับต้องเผชิญกับอะไรครับ ความอับอาย
ကဆိုင်စုခရီနောကစဒါဝဲဘာတီတကတော့တာမဲရှိက
แล้วก็ต้องแบก ไม้กางเขนที่หนักอึ้งนะครับไปที่โกลโกธา
ဒေါဘာယိုထောသူစညာလအခတဲ့ပါလေထောဒါစုကစကိုလာကိုတာနေလော
พี่น้องครับถ้าเราไปอ่านประวัตินะครับว่าพระเยซูคริสต์ต้องเดินไปเนี่ยโอ้โหระยะทางกี่กิโล
ဒေါ်ပမေလေဖာလေတဆဆိုတဲ့ဆိုနေနော်ဆိုင်စုခရီဘာလေ တာအယီပွေ กิโลเลยนี่
แล้วก็แบกไม้กางเขนไปด้วย
ดอโยเสกอทุสุญญา
แล้วก็พระเยซูคริสต์นะครับก็จะมีคนล้อมคนดูเยอะแยะ
ดอ ปวกกว่าไว้ได้ก็ใส่สุคริอามา
เนาะมีทั้งคนสงสารแล้วก็มีทั้งคนอยากจะเยาะเย้ย
โอดอปวลสักยอบากใส่สุคริดอบาตันนีบากใส่สุคริ
พี่น้องไหวไหมถ้าเราต้องอาย เพื่อพระเยซูคริสต์
ปะเกสกว่าเนาะดับเวเดเนาะปะเมบาตามตูตามเมสาเล็กใส่สุคริก็
เราแค่จะพูดเรื่องพระเยซูออกไปกับเพื่อนของเรานี่โอ้โหเรายังอายเลยถูกไหม
ปกติใส่สุคริอเกดอปฏิสกอเซนพานี่เปเมชาเนาะ
เราอายไหมอนุชน
เมชาเสกว่าเนาะ
จะบอกเรื่องพระเยซูให้เพื่อนอายไหมครับ ไม่อายโอ้สุดยอดเยี่ยม
ปกติใส่สุคริอเกดอปฏิสกอเซนพานี่เนาะปฏิตเมชาเกเนาะ
ไม่ต้องอาย
ตบาเมชาบา
พระเยซูคริสต์อายมากกว่าเรา
ใส่สุคริตุตาเมชาอันนี้เดปัว
เนาะ คนเยาะเย้ยพระเยซูคริสต์มากกว่าเยาะเย้ยเรา
ปัว ว่านิบักไซสุครีดอกวันนี้ด้วยไซสุครีนี่อันนี้ปัวดี
พระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะ
ดอกใส่อยากเลือกทาแต่ว่าปัวเลอปัวกู้นงาเดนี่เปหับพลอดีดีโซโซโป
ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง
ดอกเวดาตกาดอกตกานี่ปเล็กเลยได้ปเวดาปเกล
และพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนบนพระเยซูคริสต์
ดอกกษายัวปาวดาปตารูตากมาสิพาเลออโลนี่ลอ
บาปของพวกเราทุกคนถูกวางไว้บนพระเยซูคริสต์
ปตาเดบะสิพาแค่เลนี่มาตาเป่าเลกษาสุคริอโลลี
พระเยซูคริสต์ต้องแบกหนักมากพี่น้อง
กษาสุคริบาโยเวดาเขดมา
พระเยซูคริสต์ต้องแบกพระเยซูคริสต์ต้องอายมาก
กษาสุคริบาโยดอกกษาสุคริบาตาเมชา
ที่พระองค์แบกพระองค์ยอมแบกพระองค์ยอมอายเพื่อพวกเราทุกคนจะได้รับชีวิตนิรันดร์
เลกษาสุคริบาตูเลกตูโลเวเลกโยเวตูโลเวเลกบาตาเมชานี่มีเลปเวดากัวเดกวนี่ลอ
แล้วก็พระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์จนพระองค์ต้อง สิ้นพระชนม์
ดอกไซสุคริบาตาตูตานาตาพอตูเลอสินี่ลอ
พระคัมภีร์บอกว่า
ดิซอซีเตบาปวเล
และเขาจัดหลุมศพของท่านไว้กับคนอธรรม
ดอตาเฮลอซาโคดอปวเอปวซอ
และเขาจัดท่านไว้กับเศรษฐีในความตายของท่าน
เลอติเวนี้โอดอปวถูปวตอลอ
แม้ว่าท่านไม่ได้ทำการทารุณใดๆ
ปัสสะดอมตาบาตาเอตาซอบานอตมีบา
และไม่มีการหลอกลวงใดๆ
ดอ
ในปากของท่าน
ดอตาลอโตบะเลอัตโคบา
แต่พระเยซูคริสต์ก็ต้องทน
ภาษาไซสุครินกซาดาเวบาตูเว
พระเยซูคริสต์ต้องแบก
ไซสุคริบายอกาเว
พระเยซูคริสต์ต้องตาย
ไซสุคริบาสี
เพื่อ พวกเราทุกคน
เลปวดากุนอเดว
เพื่อเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์
ดิโซปกโดเนบาตามัวทัวโย
เป็นมรดกที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับมนุษย์
เมดากษายัวอัตาเนซาเลกเตกตอนเนปัว
ส่วนพวกเราล่ะครับพี่น้องคิดว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อเราจะได้ชีวิตนิรันดร์
เลปเวตคอปาหมอปกว่ามาตามนุเลเนาะเลปกดุเนบาตามัวทัวโย
เมื่อกี้พระเจ้าทำให้เรา
พมก่อนนี้กษายัวมาตาเลปว
พระเจ้าทำแทนเรา
กษายัวมาตาเลปว
ด้วยความรัก
เลตาเอ
ที่พระเจ้ามีต่อพวกเรา
เลกษายัวโอดตาเอเล
แล้วพวกเราต้องทำอะไรบ้าง
ดอปเวบามาตามนุเล
พี่น้องคิดว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ดอปเวชกมูเลปบามาตามนุเลเนาะ
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทำแทนเราหมดแล้วพี่น้อง
ลิซอสิเตว่ากว่าเลกษายัวมาตานี่เลปวาสิพาเคลลีดับเว
มีสิ่งเดียวที่พวกเราทุกคนต้องทำ
โอเทตมีโอเล เวกุนอาเดนี่ปกว่ามาอ๋อ
คือการเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์
ไม่ว่าดาสู้อ่อนนาอ่อนเลกษาสุครินี่หรอ
เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า
นาเลกษาสุคริมิกษายัวปกว่า
เชื่อว่าพระเยซูคริสต์มาทำแทนเราหมดแล้ว
นาเลกษาสุครินี่เฮมาเฮตุดาเลปวะเคลลี
เราทุกคนเราต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ มาทำแทนเราและเราได้รับการอภัยแล้ว
ปบ้านนาเลกษาสุครินี่เฮมาตานี่เลปวะลีดอปดุนี่บาตาปุเพลลี
และชีวิตนิรันดร์เป็นมรดกของพวกเราทุกคน
ดอตามัวทูอยู่นี่มีตานิสาลปวดากุนอเดว
ให้เราเชื่อและวางใจ
เฮเรปนาอ๋อสุอนาอ๋อ
และรักษาความเชื่อที่พระเจ้าให้กับเราไว้
ดอฮิขาปตาสุตนาเลิกไซสุคริปาลอนดีกว่า
เพราะเรา จะมีชีวิตด้วยความเชื่อ
มีเหลอปกโอมูเลตานาปคนนี่หรอ
พี่น้อง สิ่งที่พระเจ้าทำ <coughs> ให้เรากับสิ่งที่เราต้องทำพี่น้องคิดว่า น้ำหนักมันเป็นยังไงบ้าง
ดอกเวทีเนาะตาเลกไซยัวมาตาเลปัวดอกตาเลปัวมาตาเลกไซยัวกว่านี้อะคืออะสเกคือชิโดเลเนาะ
ใครทำเยอะกว่า
มันตะกามาอ่านเลเนาะ
ใครทำเยอะกว่า พระเจ้าทำเพื่อพวกเรานะครับพี่น้อง
กษายัวมาตาเลปกัวลอ
ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิต ไปกับพระเจ้า
แต่เนี่ยกู เปลตาดอกกษายัว
ขอให้เราทั้งหลายคิดถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเรา
หมอปกสินรกษายัวตาเอเลโอลปเปตามูปู
ขอให้เราคิดถึงพระคุณของพระเจ้านะครับที่มีต่อชีวิตของพวกเรา
หมอปกสินนบากษายัวอับเหลือโพเลโอลปตามู
เวลาที่เราเจอปัญหานิดๆหน่อยๆ
ဖဲလပတိတကတော့တကောတခဲတစတမွေဖို
เมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิต
ဒေါ်ပတိတကတော့တကေအစောလပတောက်မူပူ
อย่าเอะอะก็จะทิ้งความเชื่ออย่าเอะอะก็จะเลิกเชื่ออย่าเอะอะก็ไม่เอาแล้วพระเจ้าไม่ช่วยผม
ဒေါ်ကသူမေပတိစကတော့တာဒါစောစဖာတော့ပကတကေပတာสุตดาปกတကေပကဆိုင်စုခရီ
อาจารย์เปาโลถึงบอกกับผู้เชื่อว่า
ตราสปโลนกซาดาเว เตเนปวนนาดาโพ
ให้ทุกคนเนี่ยคือศึกษาเรื่องความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา
เฮปเวดากุนงาเดเนปกคุสิญากซายวตาเอ
ว่าพระเจ้าเนี่ยรักเรา สูงแค่ไหนลึกแค่ไหนกว้างแค่ไหน
ดอกซายวตาเอนี่เอปวทอชิโดเลยอชิโดเลดอเลชิโดเล
ถ้าเรารู้
ไปเมสิญานี่
จะเป็นกำลังให้กับเรานะครับในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า
แกทอเกปตากิตาบาเลปกเลขุตาดอกซายว
เราจะมีกำลังในการที่เราจะรักษาความเชื่อที่พระเจ้าให้กับเราไว้
ปกูดอตากิตาบาเล ตานาเลกซายวเฮลปวนี่ลอ
และเราจะมีความหวังนะครับว่าเราจะได้รับมรดกนี้เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา
ดอปกูดอตามือลาเลมือตนี่เนปกโดเนปกนิซาบายัวตานิซานี่ลอ
ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพี่น้องในการใช้ชีวิตไปกับพระเจ้า
มอกซายวกเฮชูดอปกีปบากูอาเดเลปกเลตาดอกซายว
ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน
คิบาทุปา
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้า ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายมากมาย ยิ่งใหญ่ เหลือล้นขอบคุณพระองค์ข้าแต่พระบิดาขอบคุณทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้กับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะได้รับมรดกที่สำคัญในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคือชีวิตนิรันดร์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้ความรักของพระองค์นี้ขอให้สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายนี้จะตราตรึงอยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการใช้ชีวิตไปกับพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับกำลังจากความรักของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับกำลังจากพระคุณของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกนี้และรอคอยมรดกอันเป็นความหวังที่พระเจ้าจะทรงมอบให้กับพวกเรา คือชีวิตนิรันดร์นั้นอย่างใจจดจ่อข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน
อยาโซเกกวาเด